ในโลกของสงครามยานเกราะความเร็วความคล่องตัวและอำนาจการยิงถือเป็นปัจจัยสำคัญ 3 ประการที่สามารถกำหนดความสำเร็จของรถถังเบาในสนามรบได้ FV101 Scorpion ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Alvis Vehicle จากสหราชอาณาจักรเป็นรถถังลาดตระเวนเบาที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานมานานหลายทศวรรษในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยแม้รถถังรุ่นนี้จะถูกเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 แต่ Scorpion ยังคงมีการพัฒนาปรับปรุงและดัดแปลงให้เข้ากับการรบยุคใหม่ จนกระทั่งในปี 2025 รถถังรุ่นนี้ก็ยังคงถูกพูดถึงในหมู่นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมและผู้ที่ชื่นชอบยานเกราะทางทหารอยู่เสมอ วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของ FV101 Scorpion กันอย่างเจาะลึกตั้งแต่การออกแบบประวัติการใช้งานการปรับปรุงสมัยใหม่สมรรถนะรวมถึงการประเมินด้านราคาและประสิทธิภาพของกองทัพบกไทย Scorpion ถูกออกแบบขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อกองกำลังนาโต้ต้องการยานเกราะที่มีน้ำหนักเบา เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและสามารถใช้ในภารกิจลาดตระเวนได้ โดยแตกต่างจากรถถังหลักอย่างชอลเลนเจอร์หรือลีโอพาร์ดที่เน้นเกราะหนาและอาวุธทรงพลัง Scorpion มุ่งเน้นไปที่ความเร็วและความคล่องตัวมากกว่า รถถังรุ่นนี้เป็นหนึ่งในตระกูล CVR T หรือ Combat Vehicle Reconnaissance Track ซึ่งมีน้ำหนักเพียงประมาณ 8 ตันในรุ่นดั้งเดิมถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไป ทำให้ได้เปรียบอย่างมากในเรื่องความเร็วและการขนส่งทางอากาศ สามารถบรรทุกโดยเครื่องบิน C-130 Hercules หรือแม้แต่การโดดร่มลงสนามรบรวมทั้งสามารถข้ามแม่น้ำหรือพื้นที่ยากลำบากได้ง่าย จึงเป็นยานเกราะที่เหมาะสำหรับภารกิจเคลื่อนพลเร็ว อาวุธหลักของ Scorpion คือปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร L23A1 ที่สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท ทั้งระเบิดแรงสูงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนควันแม้จะไม่ทรงพลังเท่าปืนใหญ่รถถังหลักขนาด 120 มิลลิเมตร แต่ก็เพียงพอที่จะทำลายยานเกราะเบา หลุมป้อมและเป้าหมายทหารราบได้นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรติดตั้งเป็นอาวุธรองและในบางประเทศที่จัดหารถรุ่นนี้มีการดัดแปลงติดปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร หรือระบบอาวุธอื่นๆตามความต้องการซึ่งความยืดหยุ่นนี้เองทำให้ Scorpion ยังคงปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ ในด้านเกราะป้องกัน Scorpion ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อปะทะโดยตรงกับอาวุธต่อต้านรถถังหรือปืนใหญ่ขนาดใหญ่ เกราะอลูมิเนียมของมันถูกสร้างมาเพื่อทนกระสุนเบาและสะเก็ดระเบิดมากกว่าการชนกันระหว่างรถถัง ดังนั้นหลักการของ Scorpion คือการลาดตระเวนการโจมตีฉับพลันและการใช้ความเร็วหลบหนีแทนที่จะยืนหยัดต่อสู้แบบดวลตรงๆความอยู่รอดของมันขึ้นอยู่กับความคล่องตัวและความสามารถในการซุ่มโจมตีแล้วถอยอย่างรวดเร็ว ความคล่องแคล่วคือจุดเด่นของ Scorpion อย่างแท้จริงด้วยเครื่องยนต์จากัว J60 ขนาด 4.2 ลิตรเบนซินในรุ่นแรกๆ สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับยานเกราะสายพาน และเมื่อมีการอัปเกรดติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ๆยิ่งทำให้ประหยัดน้ำมันและลดความเสี่ยงไฟไหม้ได้อีก ระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงทำให้ Scorpion เคลื่อนที่ได้ดีในพื้นที่ขรุขระ เหมาะกับภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศไทย ทั้งเส้นทางในป่าเขาและพื้นที่ชนบท อีกทั้งขนาดที่กระทัดรัดยังช่วยให้เคลื่อนที่ได้คล่องในพื้นที่แคบที่รถถังใหญ่เข้าไม่ถึง ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่จัดหา FV101 Scorpion เข้าประจำการในกองทัพบกมาเป็นเวลานาน เพื่อเสริมขีดความสามารถด้านลาดตระเวนและการรบเบา ในสภาพแวดล้อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เต็มไปด้วยป่าเขาและพื้นที่ทุรกันดาร Scorpion ถือว่ามีความเหมาะสมเพราะสามารถเคลื่อนที่ได้คล่องกว่าและมีน้ำหนักเบากว่ารถถังหลัก ใช้ได้ทั้งในภารกิจลาดตระเวนคุ้มกันหรือปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดารสำหรับไทยแล้ว Scorpion เป็นทางเลือกที่ลงตัวระหว่างความคล่องตัวและอำนาจการยิงเบื้องต้น อย่างไรก็ตามในปี 2025 คำถามคือ Scorpion ยังมีความสามารถในการรบยุคใหม่หรือไม่ คำตอบคือมีทั้งข้อดีและข้อจำกัด หากนำไปปะทะกับรถถังหลักสมัยใหม่ เช่น VT4 จากจีนที่ไทยจัดหามาประจำการ Scorpion ย่อมเสียเปรียบทั้งด้านเกราะและอำนาจการยิง แต่หากใช้ในภารกิจที่ออกแบบมาเช่นลาดตระเวนหรือสนับสนุนการยิง รถรุ่นนี้ก็ยังคงมีคุณค่าอยู่ประเทศไทยและหลายชาติได้มีการปรับปรุง Scorpion ให้ทันสมัย เช่นติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนระบบเลเซอร์วัดระยะและระบบสื่อสารดิจิทัลเพื่อยืดอายุการใช้งานต่อไป ในด้านสมรรถนะ Scorpion ยังทำได้ดีในหลายแง่ความเร็วสูงช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ปืนใหญ่ 76 มิลลิเมตรยังคงเพียงพอในการจัดการยานเกราะเบาและกำลังพล ความคล่องตัวช่วยให้เปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลา ทำให้ศัตรูจับทางได้ยากน้ำหนักเบาทำให้การขนส่งและซ่อมบำรุงประหยัดกว่ารถถังหลักมาก จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด ในภารกิจรักษาสันติภาพหรือความมั่นคงภายใน Scorpion ยังมีบทบาทที่เหมาะสม เมื่อพูดถึงราคาในช่วงแรกที่เปิดตัว Scorpion ถือว่ามีราคาย่อมเยาวกว่ารถถังหลักมาก แม้กระทั่งในปัจจุบันหากซื้อรุ่นปรับปรุงใหม่หรือ Refurbish ราคาต่อคันจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าเป็นรุ่นที่อัปเกรดเต็มรูปแบบ เช่นเครื่องยนต์ใหม่ระบบควบคุมการยิงและอาวุธที่ทันสมัยราคาสามารถขึ้นไปถึง 1-2 ล้านดอลลาร์ต่อคันเมื่อเทียบกับรถถัง VT4 ของจีนที่ไทยซื้อในราคา 5-6 ล้านดอลลาร์ต่อคัน Scorpion ยังคงถูกกว่ามากทำให้เป็นทางเลือกสำหรับกองทัพที่ต้องการความคุ้มค่า แน่นอนว่าความถูกย่อมมาพร้อมข้อจำกัด เกราะเบาของ Scorpion ไม่สามารถทนต่อการยิงของรถถังหลักหรืออาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้ คุณค่าของมันอยู่ที่ภารกิจเบาการเคลื่อนที่รวดเร็วและการสนับสนุนในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เกราะหนัก สำหรับไทยการคง Scorpion ไว้ในกองทัพจึงเป็นการเติมเต็มช่องว่างด้านยุทธวิธี มากกว่าที่จะใช้ในแนวหน้าขององค์การรบโดยตรง อนาคตของ Scorpion